สวัสดีครับก็ต้องบอกตามตรงเลยนะผมก็หนักใจไม่น้อยเลยนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยผมต้องนำเสนอข้อมูลออกมาในรูปแบบไหนนะครับเพื่อที่คลิปเนี่ยมันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะนั่นก็เพราะว่าล่าสุดนี้เลยซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse ตอนที่ สี่สิบสอง จากช่อง Dom Studio เนี่ยก็ปล่อย on air ให้กับพวกเราได้ดูกันไปแล้วใช่ไหมซึ่งอย่างที่เรารู้กันเลยนะว่า อี พี นี้เนี่ยมันมีความยาวกว่า ยี่สิบ นาทีเลยนะขนาด อี พี ปกติเนี่ยที่มีความยาว สามถึงสี่ นาทีเนี่ยผมยังต้องมานั่งทำคลิปวิเคราะห์เจาะลึกเป็น สิบ นาทีเลยนะครับแต่ว่า อี พี นี้จากต้นฉบับเนี่ยก็ปาไป ยี่สิบ แล้วใช่ไหมดังนั้นเนี่ยผมก็ได้ตัดสินใจแล้วนะว่าการวิเคราะห์เจาะลึกซีรีส์ของดอมในครั้งนี้เนี่ยผมจะไม่ลงรายละเอียด detail ให้ละเอียดเหมือนคลิปก่อนๆนะโดยเฉพาะคำพูดของตัวละครต่างๆนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการจับใจความสำคัญในแต่ละประโยคคำพูดของตัวละครนั้นๆซะมากกว่านะครับซึ่งผมก็ได้วางแผนเอาไว้นะว่าหลังจากที่อัปโหลดคลิปนี้ลงบน YouTube แล้วเนี่ยผมจะลองมานั่งพากย์เสียงให้กับซีรีส์ของดอม อี พี ล่าสุดนี้นะครับแล้วค่อยอัปโหลดลงบน YouTube ตามหลังไปอีกทีหนึ่งนะซึ่งก็จะเป็นคลิปพากย์เสียงไทยนั่นเองนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมต้องมาดูก่อนนะว่าผมสามารถพากย์เสียงตัวละครต่างๆออกมาได้น่าฟังแล้วมีคุณภาพพอหรือเปล่านะหากมันมีคุณภาพไม่พอเนี่ยผมก็จะไม่อัปโหลดคลิปพากย์ไทยลงบน YouTube นะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผม guywalker ก็จะมา spoil บวกกับวิเคราะห์เจาะลึกฉากต่างๆนะครับในซีรีส์ Multiverse อี พี ที่ สิบสอง จากช่องดอมเนี่ยว่าเราได้อะไรกันมาบ้างครับซึ่งผมคงไม่พูดมากให้เสียเวลาแล้วนะเพราะว่าคลิปมันน่าจะยาวเกินไปนะครับและหากพร้อมกันแล้วเนี่ยก็รบกวนผู้ชมช่วยกระทืบปุ่มไลค์กับผมหน่อยกันแล้วกันนะเพื่อที่ผม guywalker จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ เปิด อี พี มานะครับภาพเหตุการณ์จะอยู่ทางฝั่งของไททันเพนซิลวูแมนเลยนะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอได้อาสาตัวเองนะเข้าต่อสู้กับเดอะเคาน์เตอร์ไททันนะครับเพราะว่าตอนนั้นทางไททันคล็อกแมนเนี่ยสัมผัสได้ถึงตัวตนของไซเนเตอร์นะครับส่วนไททันคนอื่นๆเนี่ยก็ไม่รู้ว่าบินไปไหนเหมือนกันนะครับใน อี พี ที่แล้วนะทำให้เหลือไททันเพนซิลวูแมนเพียงคนเดียวนะครับที่อยู่รับมือกับเดอะเคาน์เตอร์ไททันนั่นเองแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขอทวนความจำคุณผู้ชมสักเล็กน้อยนะเกี่ยวกับตัวตนของเคาน์เตอร์ไททันนะครับที่แท้จริงแล้วเนี่ยตัวของเคาน์เตอร์ไททันมันเป็นเพียงแค่เครื่องจักรที่ไม่มีชีวิตนะครับซึ่งในช่วงแรกเลยเนี่ยทางเจ๊มันม่วงก็ได้ยกร่างของเคาน์เตอร์ไททันให้กับเอเลี่ยนที่ไหนก็ไม่รู้เป็นตัวควบคุมนะครับแล้วหลังจากที่มันทำภารกิจล้มเหลวเนี่ยใน อี พี ที่ สาม สิบเก้า part ที่ สอง ทางไตรแองเกิลหนึ่งใน Master Assistant นะครับก็ได้ยึดร่างของเคาน์เตอร์ไททันมาจากเจ้าเอเลี่ยนตัวนั้นนะครับก่อนจะเชื่อมร่างกายของเคาน์เตอร์ไททันเข้ากับจิตสำนึกของโรบอติกซีเพนนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยทางเจ้าซีเพนก็ได้ควบคุมร่างกายทั้งสองร่างในเวลาเดียวกันอยู่นั่นเองนะครับโอเคกลับเข้าเนื้อหาของเรากันต่อนะครับซึ่งในฉากแรกนี้เนี่ยทางไททันเพนซิลบูเมนก็ได้เข้าต่อสู้กับเคาน์เตอร์ไททันแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะซึ่งในช่วงแรกเนี่ยพลังของเธอก็ โอ พี ใช้ได้อยู่นะแต่ว่าทางเคาน์เตอร์ไททันเนี่ยอย่างที่รู้กันนะครับว่ามันมีความพลิ้วไหวเป็นพิเศษนะครับตั้งแต่ตอนที่มันต่อสู้กับไททันทีวีแมนและไททันคาเมราแมนในครั้งแรกแล้วนะจนในที่สุดทางเคาน์เตอร์ไททันที่ก๊อปปี้ดาบของไททันทีวีแมนมานะก็ได้ใช้ดาบเล่มนั้นเนี่ยปาดแปดแขนของไททันเพนซิลบูเมนขาดออกมาหนึ่งข้างนะครับแต่นับว่ายังโชคดีที่เธอสามารถโจมตีสวนกลับแล้วถอยมาตั้งหลักได้อีกครั้งหนึ่งนะแล้วหลังจากนั้นไม่นานตัวละครทั้งสองก็ได้โจมตีเข้าใส่กันเป็นรอบที่สองนะครับซึ่งในรอบนี้เนี่ยทางเคาน์เตอร์ไททันมันได้ก๊อปปี้อาวุธมาเยอะแยะมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นมือสว่านของไททันดริลแมนหรือว่าจะเป็นค้อนของไททันคาเมราแมนนะครับแล้วด้วยลีลาของไททันเพนซิลบูเมนเนี่ยก็ทำให้เธอสามารถปาดแปดแขนข้างหนึ่งของเคาน์เตอร์ไททันขาดออกมาได้สำเร็จนะครับแล้วจากนั้นทางไททันเพนซิลบูเมนก็จัดการโจมตีชุดใหญ่เข้าใส่เคาน์เตอร์ไททันนะครับซึ่งทางเคาน์เตอร์ไททันก็ได้เปลี่ยนแขนของมันเองให้กลายเป็นยางลบนะแล้วจากนั้นมันก็สามารถลบอาวุธต่างๆที่ทางไททันเพนซิลบูเมนปาเข้าใส่มันได้จนหมดนะครับแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเคาน์เตอร์ไททันก็ยังพลาดท่านะครับถูกซัดกระเด็นปลิวใส่ภูเขาไปเลยนะแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยการโจมตีแค่นี้ก็ทำอะไรเคาน์เตอร์ไททันได้ไม่มากหนักนะครับแล้วจากนั้นมันก็ปล่อยฉมวกโซ่ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นอาวุธของไททันสปิเกอร์แมนหรือว่าไททันดริลแมนนะครับแต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยฉมวกโซ่อันนั้นมันได้พุ่งไปปักกลางลำตัวของไททันเพนซิลบูแมนนะครับแล้วจากนั้นเคาน์เตอร์ไททันก็ดึงร่างของไททันเพนซิลเข้ามากะจะปาดแป้นะแล้วก่อนที่เธอจะถูกเคาน์เตอร์ไททันปาดแป้ตุยเย่ลงไปเนี่ยจู่ๆนะครับเคาน์เตอร์ไททันก็ได้เปิดเผยความจริงนะว่ามันก็คือโรบอติกซีเพนนั่นเองนะแถมในฉากนี้เนี่ยเรายังได้รู้ชื่อเล่นของไททันเพนซิลวูแมนกันอีกด้วยนะครับซึ่งเธอนั้นมีชื่อว่าเคสซี่นั่นเองนะแล้วจากบทสนทนาต่างๆนะครับดูเหมือนว่าทางเคสซี่และเจ้าซีเพนเนี่ยจะเคยรู้จักกันเป็นอย่างดีนะซึ่งทางเจ้าซีเพนก็ได้บอกกับเคสซี่นะครับว่าร่างของเคาน์เตอร์ไททันเนี่ยไม่ใช่ร่างที่แท้จริงของมันนะมันเพียงแค่เข้ามาบังคับร่างกายร่างนี้ก็เท่านั้นเองนะครับแล้วจากนั้นทางเจ้าซีเพนก็พยายามพูดโน้มน้าวเคสซี่นะว่าให้หันมาร่วมมือกับตัวของมันแทนนะครับซึ่งมันก็แพร่มไปเรื่อยไม่หยุดเลยนะแต่ว่าทางเคสซี่เนี่ยรู้วีรกรรมของเจ้าซีเพนเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่มันไปปาดแปดกลุ่มของมนุษย์ใช่ไหมรวมไปถึงการที่มันได้ทรยศแล้วไปเข้าพวกกับกลุ่มของเอเลี่ยนนะครับซึ่งการกระทำเหล่านั้นเนี่ยก็ทำให้เคสซี่รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนะจนในที่สุดเนี่ยด้วยความโกรธของเคสซี่นะครับเธอก็ได้ระเบิดท่าไม้ตาย ออกมาทันทีซึ่งท่าไม้ตายของเธอเนี่ยก็เป็นการเรียก Stand ของบักสตีฟให้ออกมานะครับแล้วจากนั้นเธอก็ได้ใช้มือของ Stand เนี่ยจับร่างของเคาน์เตอร์ไททันจากนั้นก็บิดชิมครีมนะครับก่อนที่จะเสียบร่างของเคาน์เตอร์ไททันด้วยดินสอแท่งโตนะแล้วจากนั้นเธอก็ปิด job ด้วยการสั่งให้ Stand เนี่ยยิง beam เข้าใส่เคาน์เตอร์ไททันถูกหลอมละลายแทบไม่เหลือชิ้นดีนะครับซึ่งในระหว่างที่เธอกำลังใช้ท่าไม้ตายอยู่นั้นเนี่ยในทุกๆวินาทีนะครับบริเวณใบหน้าของเธอก็ค่อยๆแตกสลายลงมาทีละน้อยทีละน้อยนะจนในที่สุดเนี่ยเธอก็สามารถจัดการเคาน์เตอร์ไททันในคราบของเจ้าซีเพนได้สำเร็จนะครับซึ่งสภาพเนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยนะแล้วนอกจากนั้นจากการใช้ Stand ของเคสซี่เนี่ยทางดอมก็ reference มาจากซีรีส์ชื่อดังกลิดเทลนั่นเองครับแล้วฉากถัดไปนะครับในขณะที่เคสซี่เนี่ยกำลังโซเซใกล้จะล้มลงไปแล้วใช่ไหมทันใดนั้นเองทางไททันทีวีแมนก็โผล่มารับตัวของเธอเอาไว้ได้ทันพอดีนะครับอุตตาฉากนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะโรแมนติกเกินไปแล้วนะครับเดี๋ยวนอกจากนั้นเนี่ยทางไททันทีวีแมนก็ยังต๊อกเคสซี่ด้วยคำถามอีกด้วยนะซึ่งพี่แกก็ได้พูดออกมานะครับว่าต้องการกบเหลาดินสอไหมเจ๊ฮั่นแน่คิดอะไรปะเนี่ยที่เวลาพูดกับเพื่อนๆนะสบถคำหยาบไม่หยุดพอพูดกับสาวปุ๊บมีมุกตลกมาด้วยนะครับแล้วจากนั้นนะครับไททันทีวีแมนก็พาเคสที่เนี่ยคามุยไปส่งที่ฐานทัพของเหล่าเพนซิลแมนนะครับซึ่งดูเหมือนว่าฐานทัพของเหล่าเพนซิลแมนเนี่ยพวกเขาจะสามารถปกปิดตัวตนได้ดีขนาดอยู่กลางแจ้งแบบนี้นะครับแล้วถัดไปเนี่ยจากหอคอยสังเกตการในฐานทัพนะเราก็จะได้เจอกับพี่ทีวีแมนไทเหลืองคนนี้เลยนะครับที่พี่แกเนี่ยเพิ่งได้เปิดตัวมาเมื่อคลิปรวมซีซั่นที่สิบที่ผ่านมานี้นะครับแล้วจากนั้นดูเหมือนว่าในมือของพี่ทีวีแมนไทเหลืองคนนั้นเนี่ยพี่แกกำลังถืออาวุธลับของดาร์กดริลแมนอยู่นะครับซึ่งก็คือเครื่องมือที่ดาร์กดริลแมนใช้ในการเจาะดินนั่นเองนะครับแต่ว่าจากฉากนี้เองเนี่ยผมก็แอบสงสัยนะว่าทำไมพี่ทีวีแมนไทเหลืองคนนี้ถึงมาอยู่ที่ฐานทัพของเหล่าเพนซิลแมนแบบนี้นะครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยทางเคสซี่ก็ได้เข้าไปพบกับชีฟเพนซิลแมนนะครับแล้วจากนั้นเธอก็ได้รับการรักษาบาดแผลจากหัวหน้าของเธอนะซึ่งในขณะเดียวกันนั่นเองเนี่ยทางชีฟเพนซิลแมนก็ได้ตำหนิเคสซี่นะครับเกี่ยวกับการต่อสู้ก่อนหน้านี้นะที่เธอเนี่ยได้เข้าต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายเอาชีวิตเข้าแลกนะครับทั้งๆที่ณตอนนั้นเนี่ยบริเวณใกล้ๆกันนั้นก็มีไททันคนอื่นอยู่อีกนะครับแต่ว่าทางเคซี่ก็ได้เถียงกลับไปนะว่าหากพวกเราไม่เอาชีวิตเข้าแลกบ้างเนี่ยก็ยากที่จะได้รับชัยชนะนะครับแล้วพอพูดถึงความเสี่ยงกันอยู่เนี่ยทันใดนั้นเองนะครับชีฟเพนซิลแมนก็ได้เทความสนใจไปยังแคปซูลที่เก็บสสารอะไรบางอย่างที่กำลังถูกลำเลียงมานะครับก่อนที่แคปซูลเหล่านั้นเนี่ยจะถูกติดตั้งเอาไว้บนแขนกลของเคซี่นะครับซึ่งดูเหมือนว่ามันน่าจะเป็นอาวุธใหม่ของเหล่าเพนซิลแมนเขานะแล้วนอกจากนั้นนะครับทางชีฟเพนซิลแมนก็ได้พูดถึงเจ้าซีเพนนะกับพฤติกรรมต่างๆของมันนะครับซึ่งนั่นก็ทำให้ชีฟเพนซิลแมนเนี่ยตาสว่างขึ้นมาทันทีนะครับแล้วจากนั้นทางชีฟเพนซิลแมนก็บอกว่า จะยอมใช้ทรัพยากรทั้งหมดที่เขามีอยู่เนี่ยเพื่อเอาชนะศึกตัดสินในครั้งนี้นะครับแต่ว่าจากประโยคคำพูดต่างๆของชีเพนซิลแมนเนี่ยดูก็รู้นะครับว่าพี่แกรักลูกน้องของตัวเองมากแค่ไหนนะก่อนที่เคซี่เนี่ยจะปลอบใจหัวหน้าของเขานะเกี่ยวกับเรื่องของซีเพนว่าไม่ใช่ความผิดของใครทางนั้นนะครับแล้วฉากถัดไปนะครับภาพก็ตัดไปที่ฐานทัพของเหล่าทีวีแมนนะที่ณตอนนี้เนี่ยกลุ่มของไททันกำลังอัปเกรดอุปกรณ์ใหม่ๆกันอยู่นะครับซึ่งทางไททันคาเมราแมนเนี่ยก็ได้ทั้งโล่ใหม่ดาบใหม่ปืนใหญ่อันใหม่นะครับแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยพี่แกก็ยังขาดมือไปหนึ่งข้างอยู่ดีนะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ไททันคาเมราแมนในจักรวาลนี้เขาจะมีมือครบทั้งสองข้างสักทีนะแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยมือขวาของพี่แกถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเหล็กแหลมนะพร้อมกับมีโซ่รัดอยู่เต็มไปหมดนะครับซึ่งคาดว่ามันน่าจะเป็นฉมวกโซ่ซะมากกว่านะส่วนทางด้านไททันทีวีแมนเนี่ยก็มีการติดตั้งอาวุธไว้ที่หลังนะซึ่งอาวุธของพี่แกก็คล้ายๆกับปืนของไททันคาเมราแมนในช่วงกลางๆของซีรีส์เลยนะครับแล้วนอกจากนั้นพี่แกยังได้ติดตั้งจอทีวีเพิ่มเข้ามาอีกหลายจอเลยนะซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษนะแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเราก็เข้าใจได้นะครับจากคำพูดของไซทิสทีวีแมนนะที่ตอนนี้เนี่ยพวกเขาสามารถจัดหาอุปกรณ์อัปเกรดให้กับเหล่าไททันได้เพียงแค่นี้จริงๆนะมันหมดแล้วจริงๆนะครับซึ่งณตอนนี้ดูเหมือนว่ากลุ่มของไททันเนี่ยกำลังวางแผนทำอะไรบางอย่างอยู่นะซึ่งทางไซทิสทีวีแมนก็ได้บอกกลุ่มไททันนะครับว่าในศึกตัดสินครั้งนี้เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่พิเศษที่ตามไปสมทบในภายหลังอีกด้วยนะแต่ว่าปัญหาของแผนการณตอนนี้เนี่ยคือกลุ่มของไททันไม่รู้ว่าจะเข้าประชิดตัวของ G-Man ยังไงโดยที่ไม่โดนลูกน้องของ G-Man เนี่ยรุมโจมตีซะก่อนนะครับเพราะว่าภารกิจในครั้งนี้เนี่ยเหล่าไททันไม่สามารถใช้พลังคามุยของเหล่าทีวีแมนได้เว้ยเพราะว่าเหล่าส้วมเนี่ยมันสามารถดักทางการคามุยของเหล่าทีวีแมนได้นะครับดังนั้นเนี่ยการคามุยไปประชิดตัวมันไม่ปลอดภัยอีกต่อไปนะครับซึ่งกลุ่มของไททันเนี่ยก็ต้องมาวางแผนใหม่นะว่าจะบุกเข้าไปยังไงนะครับแต่แล้วเนี่ยยานบินของชีฟดริลแมนก็บินเข้ามาที่ฐานพอดีนะแล้วจากนั้นเราก็จะได้เจอกับตัวของชีฟดริลแมนนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหลังจากที่บักสตีฟมันแปลงร่างเป็นร่างมังกรไปใช่ไหมก็ทำให้ชีฟดริลแมนไม่สามารถอาศัยอยู่ในร่างของไททันดริลแมนได้อีกต่อไปนะครับพี่แกจึงได้ทำการสละยานออกมานั่นเองนะแล้วจากนั้นเนี่ยทางชีฟดริลแมนที่ดูเหมือนว่าเพิ่งจะกลับมาจากฐานทัพของเหล่าเพนซิลแมนนะครับพี่แกก็ได้บอกกับกลุ่มพันธมิตรที่อยู่ในฐานทัพณตรงนั้นนะว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มของเพนซิลแมนเขายินดีที่จะสนับสนุนทรัพยากรต่างๆให้กับเหล่าไททันนะครับสำหรับการต่อสู้กับศึกสุดท้ายในครั้งนี้นะโดยที่แผนของเหล่าเพนซิลแมนเนี่ยก็คือการใช้ทีมของเหล่าคาเมล่าแมนเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ต่อกองทัพของเหล่าเพนซิลแมนนะนั่นก็เพราะว่ากลุ่มของคาเมราแมนเนี่ยถนัดเรื่องแบบนี้มากที่สุดนะครับแต่ไม่ทันที่ชีฟดริลแมนจะได้พูดแผนการทั้งหมดออกไปเนี่ยทาง scientist ทีวีแมนที่ได้ยินว่ากลุ่มของเพนซิลแมนนั้นเขามีทรัพยากรเหลือกินเหลือใช้ก็อดตกใจไม่ได้นะรวมไปถึงไททันทีวีแมนนะครับที่ได้ตำหนิกลุ่มของเพนซิลแมนนะว่าในตอนที่พวกเขาต้องการทรัพยากรมากที่สุดเนี่ยกลุ่มของเพนซิลแมนซุกหัวไปอยู่ไหนอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งทางไททันทีวีแมนเนี่ยก็ใส่อารมณ์เต็มที่เลยนะพูดไปยังชีฟดริลแมนนะครับซึ่งทางชีฟดริลแมนก็งงนะว่าเองจะมาตะคอกใส่ตรูทำไมวะเนี่ยเก็บคำพูดไปพูดกับเหล่าเพนซิลแมนนู่นแล้วจากนั้นนะครับจากแผนการทั้งหมดที่พวกเขาได้ยินไปเนี่ยกลุ่มของไททันก็ตัดสินใจไป regroup ที่ฐานทัพของเหล่าเพนซิลแมนกันก่อนนะครับซึ่งณขณะนั้นเองเนี่ยทางไททันสปิเกอร์แมนกับบักสตีฟก็เดินทางมาสมทบพอดีนะซึ่งในฉากนี้เนี่ยมันจะมี moment ฮาๆอยู่นะครับตามไปดูต้นฉบับกันเอาเองกันแล้วกันนะแล้วจากนั้นนะครับภาพก็ตัดไปที่เหตุการณ์ของฝั่งไททันคล็อกแมนนะที่ณตอนนี้พี่แกกำลังต่อสู้กับไซเนสเตอร์อยู่นะครับและดูเหมือนว่าทางไททันคล็อกแมนเนี่ยไม่ยอมเอาจริงสักทีนะถึงขนาดที่ไซเนสเตอร์ต้องถามกลับไปเลยนะครับว่าเมื่อไหร่จะเอาจริงสักทีแล้วจากนั้นเนี่ยไททันคล็อกแมนก็ได้ใช้ท่าปาดแป้ทะลุอากาศนะครับพุ่งตรงไปยังไซนิสเตอร์นะแต่ว่าทางไซนิสเตอร์ก็สามารถสะท้อนการโจมตีกลับมาได้นะครับแล้วก่อนที่ไททันคล็อกแมนจะถูกการโจมตีของตัวเองไปเนี่ยทันใดนั่นเองนะครับพี่ฟิวเจอร์ลาร์คล็อกแมนก็โผล่มาขวางเอาไว้ได้ทันพอดีนะแล้วจากนั้นพี่แกก็พุ่งเข้าใส่ไซนิสเตอร์เลยเว้ยซึ่งก็อย่างที่เห็นเลยนะว่าการเอาชนะเทพเจ้าเนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับทางฟิวเจอร์ลาร์คล็อกแมนก็โดนตบกลับมานะแล้วจากนั้นทางไซเนสเตอร์ก็ได้บอกความจริงอะไรบางอย่างให้กับฟิวเจอร์ลาร์คล็อกแมนได้รับรู้เอาไว้นะครับซึ่งมันก็ได้เล่าเหตุการณ์จากไทม์ไลน์ศูนย์หนึ่งซึ่งเป็นไทม์ไลน์คู่ขนานนะครับที่ในไทม์ไลน์นั้นเนี่ยทางชีฟคล็อกแมนเขาได้ทำการชุบชีวิตลาร์คล็อกแมนนะครับอย่างที่เราได้ดูกันไปในคลิป special อี พี ที่สามนะครับที่ในการชุบชีวิตพี่ลาร์คล็อกแมนในครั้งนั้นเนี่ยตัวละครคล็อกแมนต่างๆต่างตุยเย่กันไปหมดสิ้นนะครับซึ่งทางเจ้าไซนิเตอร์ก็ได้บอกความจริงให้รับรู้นะว่าการที่เพื่อนๆของลาร์คล็อกแมนต้องตุยเย่ลงไปหลังจากชุบชีวิตพี่แกเนี่ยนั่นก็เพราะว่าทางชีฟคล็อกแมนได้ดึงพลังของไซนิสเตอร์ออกมาใช้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าพี่แกดึงพลังออกมามากเกินไปนะจึงทำให้คล็อกแมนคนอื่นๆเนี่ยตุยเย่ตามๆกันไปนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าพี่ฟิวเจอร์ลาร์คล็อกแมนคนนี้เนี่ยเขาน่าจะมาจากไทม์ไลน์ศูนย์หนึ่งอย่างแน่นอนนะเพราะว่าในคลิป special อี พี ที่สามนั้นเนี่ยก็มีการเขียนเอาไว้นะว่าเหตุการณ์ในคลิปนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นใน multiverse timeline ที่ศูนย์หนึ่งเช่นกันนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยทางเจ้าไซนิสเตอร์ก็ได้พูดแทงใจดำไปยังพี่ฟิวเจอร์ลาร์คล็อกแมนนะว่าตัวของพี่แกเนี่ยไม่ใช่แหล่งกำเนิดพลังของเหล่าคล็อกแมนแต่อย่างใด แต่แท้จริงแล้วฟิวเจอร์ลาสคล็อกแมนนั้นก็เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวเล็กๆจากตัวของฉันเพียงเท่านั้นเองแล้วพอได้ยินแบบนั้นนะครับไททันคล็อกแมนก็แทรกคำถามมาเฉยเลยนะพี่แกได้ถามฟิวเจอร์ลาสคล็อกแมนไปนะครับว่านั่นคือพ่อของนายเหรออะไรประมาณนี้นะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นการถามคำถามที่ช็อต feel เอามากๆเลยนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยทางเจ้าไซนิสเตอร์ยังได้บอกอีกนะครับว่าในขณะที่ชีฟคล็อกแมนกำลังขโมยพลังของมันเนี่ยเพียงเวลาไม่กี่เสี้ยววิณขณะนั้นนะครับมันก็ได้ทำการเร่งเวลาให้ผ่านไปเป็นพันปีนะเพื่อดูไทม์ไลน์ในแต่ละ multiverse ภายในหัวของมันนะครับซึ่งณตอนนั้นมันก็ได้ทำการตรวจสอบทุกความเป็นไปได้ในอนาคตทั้งหมดนะครับแล้วเลือกเส้นทางที่มันจะคว้าชัยชนะมาได้นะครับซึ่งหากใครนึกภาพไม่ออกเนี่ยให้นึกถึงด็อกเตอร์สเตรนนะครับที่พี่แกเนี่ยค้นหาความเป็นไปได้จากล้านล้านเหตุการณ์ใช่ไหมแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็มีเพียงแค่หนทางเดียวที่พวกเขาจะสามารถเอาชนะธานอสไปได้นะครับซึ่งนั่นก็เหมือนกับพี่ไซนิสเตอร์นี้เลยนะที่พี่แกเนี่ยก็ใช้วิธีเดียวกันเลยนะครับแล้วหลังจากที่ไซนิสเตอร์ได้บอกความจริงทุกอย่างไปหมดแล้วเนี่ยพี่แกก็ได้เตือนไปยังไททันคล็อกแมนนะครับว่าถ้าหากอยากชนะเนี่ยให้เริ่มเอาจริงได้แล้วนะครับซึ่งทางไททันคล็อกแมนเนี่ยก็รับคำท้านะพร้อมกับบอกไซนิสเตอร์ไปนะครับว่าแกเป็นคนขอมาเองนะแล้วจากนั้นเนี่ยก็ได้เปิดใช้คำสั่ง Infinity Boost นะครับแล้วจากนั้นพี่แกก็ได้ใช้กระบวนท่า Taste the Holy Sword นะครับรสชาติของดาบศักดิ์สิทธิ์นะฟาดฟันไปยังตัวของไซนิสเตอร์ปาดแปดหัวขาดตัวขาดครึ่งแถมเกิดแรงระเบิดชุดใหญ่บนผืนแผ่นดินโลกอีกด้วยนะแล้วหลังจากที่พี่แกได้ต่อ combo จนเสร็จแล้วเนี่ยร่างกายของพี่แกก็พังยับเยินเลยนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าไปบาดเจ็บมาได้ยังไงนะครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่าการใช้พลังมากเกินไปก็เป็นได้นะแล้วจากนั้นไททันคล็อกแมนก็ได้ใช้พลังย้อนเวลาฟื้นฟูร่างกายของตัวเองนะแล้วหลังจากนั้นถึงแม้ว่าพี่แกจะ combo ไปชุดใหญ่ไฟกระพริบเนี่ยพี่แกก็ไม่สามารถจัดการไซนิสเตอร์ให้ตุยเย่ลงไปได้นะครับก่อนที่ตัวละครทั้งสองนั้นเนี่ยเขาจะได้ใช้ดาบแล้วพุ่งเข้าใส่กันนะแต่ว่าเป็นฝั่งของไซนิสเตอร์ที่ได้รับชัยชนะนะครับเพราะว่าดาบของไททันคล็อกแมนถูกปาดแปดหักเป็นสองท่อนนะครับแถมตัวของพี่แกเนี่ยก็ไม่สามารถใช้พลังฟื้นฟูดาบเล่มนั้นกลับมาได้นะแล้วจากนั้นทางไซนิสเตอร์ก็ได้ใช้ระเบิดแรงโน้มถ่วงนะครับกดร่างของไททันคล็อกแมนให้แบนติดพื้นไปนะแล้วจากนั้นทางไซนิสเตอร์ก็แพร่มอะไรไม่รู้นะครับแต่ว่ามันไม่สำคัญซึ่งในขณะที่ไซนิสเตอร์กำลังแพร่มไม่หยุดเนี่ยทางไททันคล็อกแมนก็ได้เปิดใช้คำสั่ง Gravity Reverse นะครับหรือก็คือย้อนกลับแรงโน้มถ่วงนะทำให้พี่แกหลุดจากแรงกดดันนะแต่ก็ถูกเจ้าไซนิสเตอร์เตะกระเด็นอยู่ดีนะครับแล้วก่อนที่ไททันคล็อกแมนจะถูกปาดแป้ตุยเย่ลงไปเนี่ยทางฟิวเจอร์ลาสคล็อกแมนก็โผล่มาช่วยเอาไว้ได้ทันอีกครั้งหนึ่งนะพร้อมกับพูดปั่นไปยังเจ้าไซเนสเตอร์นะครับว่าเทพเจ้าโค นอสแห่งตูดของฉันนะสิแล้วจากนั้นนะครับพี่แกก็ได้ใช้พลัง Time Strike นะซึ่งเป็นการเปิดประตูมิตินั่นเองนะแล้วจากนั้นพี่แกก็ได้กระแทกไซเนสเตอร์ให้กระเด็นเข้าไปในประตูมิตินั้นหายไปทั้งตัวเลยนะครับก่อนที่ไททันคล็อกแมนก็เดินเข้าประตูมิติตามหลังไปติดๆนะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่พวกเขาทะลุประตูมิติหายกันไปหมดแล้วเนี่ยมันก็มีตัวละครปริศนาปรากฏตัวขึ้นมานะครับแต่ดูเหมือนว่าเธอจะมาช้าเกินไปนะครับแล้วพอเธอรู้ตัวเนี่ยเธอก็ได้ทำการติดต่อไปยังทีมของเธอนะซึ่งเป็นบุคคลปริศนาสองคนด้วยกันนะครับคนแรกเนี่ยชื่อว่าอีธานคนที่สองเนี่ยชื่อมิสเตอร์ศูนย์เก้าเก้านะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเช่นกันนะแล้วจากนั้นนะครับจากบทสนทนาเนี่ยเราจึงได้รู้ว่าชื่อของตัวละครตัวนี้เธอมีชื่อว่าไอซ่านั่นเองนะครับซึ่งทางไอซ่าเนี่ยก็ได้รายงานไปยังปลายสายนะว่าณตอนนี้เนี่ยไซนิสเตอร์หลุดจากการถูกผนึกออกมาแล้วนะครับแล้วจากนั้นทางปลายสายพอได้ยินแบบนั้นไปเนี่ยเขาก็บอกกับไอซ่านะครับว่าเขากำลังจะเดินทางมาหาพร้อมกับทีมที่เหลือนะครับแล้วจากนั้นไอซ่าก็เข้าประตูมิติหายไปด้วยเช่นกันนะซึ่งผมคิดว่าภายใน อี พี หน้านี้นะครับเราน่าจะได้ทำความรู้จักกับตัวละครใหม่กลุ่มนี้กันนะแล้วจากนั้นนะครับภาพก็ตัดมาที่ศึกตัดสินของฝ่ายพันธมิตรกับฝ่าย Skibidi Toilet นะครับที่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าฝ่ายของพันธมิตรเนี่ยเขาจะเตรียมแผนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะซึ่งก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าฝ่ายของพันธมิตรเนี่ยเขาได้มอบหน้าที่ให้กับเหล่า cameraman ในการขับยานบินเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจนะครับแล้วหนึ่งในยานบินเหล่านั้นเนี่ยก็มีพี่ cameraman ที่ชอบสูบซิก้าอีกด้วยนะซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยเราเคยเจอกันไปแล้วนะครับในคลิปรวมซีซั่นที่สิบนะครับที่ใน อี พี นั้นเนี่ยพี่แกกะจะเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อซื้อเวลาให้เพื่อนๆ cameraman หนีไปได้อย่างปลอดภัยนะครับแต่ว่าทางพี่ทีวีแมนไทเหลืองเนี่ยก็เข้าไปช่วยชีวิตพี่ cameraman คนนี้เอาไว้ได้สำเร็จนะจนกระทั่งภารกิจล่าสุดนี้พี่แกก็เป็นหนึ่งในฝูงบินเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเหล่าส้วมนั่นเองนะครับซึ่งในขณะที่กองบินของเหล่า cameraman กำลังทำตัวหน้าเด้าอยู่ใช่ไหมทางฝั่งของเพนซิลแมนเขาก็ส่งฝูงบินคอปเตอร์เข้ามานะครับพร้อมกับเปิดโหมดล่องหนไว้ซึ่งแผนการเนี่ยมันก็ดำเนินไปได้อย่างราบรื่นเลยนะกลุ่มของเพนซิลแมนสามารถเข้าประชิดตัวของ G-Man ได้สำเร็จนะครับแล้วจากนั้นคอปเตอร์แต่ละลำของเหล่าเพนซิลแมนก็ทำการลิงก์ต่อกันนะเป็นการเปิดใช้งานประตู teleport ของเหล่าเพนซิลแมนนั่นเองนะแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยคนที่ออกมาจากประตู teleport เหล่านั้นนะครับก็คือกลุ่มไททันทั้งหมดนั่นเองนะซึ่งทางไททันทีวีแมนก็ได้บอกกับเจ้า G-Man ไปนะครับว่า surprise motherfucker นะครับผมแล้วจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็โรยตัวลงไปบนตัวของ G-Man Apocalypse นะครับซึ่งฉากโรยตัวรวมถึงเพลงเนี่ยทางดอมเขาได้ reference มาจากอนิเมะเรื่อง Attack on Titan นั่นเองนะ แล้วจากนั้นนะครับพอกลุ่มของไททันสามารถ landing ลงบนตัวของ G-Man ได้สำเร็จแล้วใช่ไหมทางด้านของเคสซี่ก็ได้ปล่อยไม้เด็ดนะโดยการใช้อุปกรณ์ใหม่ที่เพิ่งติดตั้งมาเนี่ยสร้างร่างของไททันคนต่างๆจากน้ำหมึกของเธอนะครับซึ่งก็มีไททันหลายตัวหลายเวอร์ชั่นที่ถูกสร้างออกมานะแต่ว่าในบรรดาไททันเหล่านั้นเนี่ยมีหนึ่งตัวที่โดดเด่นที่สุดนะครับซึ่งก็คือโซน่าไททันจากจักรวาลของคุณเวอร์แลนด์นั่นเองนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าหลุดมาได้ยังไงนะครับแล้วจากนั้นก่อนที่การต่อสู้ศึกตัดสินจะได้เริ่มต้นขึ้นเนี่ยซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse อี พี ล่าสุดนี้ก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ อี พี นี้นะครับซึ่งผมก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะแล้วนะเพราะว่าอัดคลิปมานานมากๆเลยนะครับคลิปนี้เนี่ยเนื้อหาเยอะจัดๆเลยนะแต่ว่าผมก็พยายามสรุปให้มันกระชับใจความมากที่สุดแล้วนะเพื่อที่คลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยส่วนผม guywalker หมดเวลาแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ